อุ้ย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  อุ้ย นี่อะไรอ่ะ โอ้ยปลาช่อนอเมซอน โอ้โห ดูดิ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อยุธยาไลออนปาร์คนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสพาเด็กๆมาเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยว่ามีสัตว์อะไรให้น่าดูบ้าง ไปเลย
มีเมนป่ะ มีเมนป่ะฮะ มีเมนป่ะเมนคืออะไร ว่าจะเป็นเมนนะที่ว่าเราเมนนะ
เม่นเม่น
มีเมนเปล่ามีเมนเปล่าอะไรของชอน
เม่นลูกไม่ใช่เม่น
เมน
จะไปดูไหนเราจะไปดูยีราฟ
บอกว่ามีการแสดงช้างแสนรู้ตอน10 โมง 11 โมง
ไป
ช้างก่อนไหมล่ะ เฮ้ยเขาเรียกไปดูช้างแล้ว ช้างช้างช้าง แต่ยีราฟ
นี่อะไรอ่ะพี่ชา ไปดูอะไรครับ
ช้าง ช้างฉลาด ขี้เหล็ก เฮ้ย5 นาที ไม่ใช่ช้าง
ครับไปที่พายชมพู เชือกที่5ครับไปที่พายทองสาม เชือกที่6ครับไปที่น้องพายเงิน เชือกที่7พังลันล่า เชือกที่8พังลิลลี่ เชือกที่9พังลิลลี่ ก่อนอื่นนะครับให้หัวหน้าทีมนะครับนำดอกไม้ไปถวายพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อกันซะก่อนนะครับ กี่ลูกกรรมการบอกว่าให้เชือกละ5 ลูกไม่มีแจกไม่มีแถม เปิดโอกาสให้สุภาพสตรีกันซะก่อนลันล่าลูกแรก แตกไม่แตก เล่ง ลูกแรกครับลันล่านะครับเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเพียงสักหน่อยนะครับ ลูกแรกครับพายเงินว่าไง พายเงินครับตามไปก่อนครับ1 แต้ม ลูกที่2ครับลันล่าตามทันหรือเปล่า เล็ง โอ้ย แง่งนะครับแต่ไปโดนเหล็กนะครับท่านผู้ชมนะครับโดนคานนะครับ ลูกที่2พายเงิน วันนี้ครับทางด้านอาจารย์คงนี่นะครับ เอาละครับขยับ โอ้โห ลูกแรกครับจบแขกผู้รักษาประตู จบหรือเปล่าครับ ลูกแรกครับผู้รักษาประตูสกัดไว้ได้นะครับภูผา ลูกแรกของทัพมงคลว่ายังไง เรื่องนี้เร็วแรงและโดนขยับยากกว่า โอ้โห หาช่องได้แล้วก็โดนกรอบ
ตอนนี้เราก็ ไปดูอะไรต่อพี่ชา
ฮิปโป
เราก็จะไปดูฮิปโปนะครับผม
ฮิปโป
ไป
อุ้ยเท่
โอ้ โหจระเข้เพียบเลย
เดี๋ยว
ไปดู
เราซื้อแตงโมกินไหมเขาขายแตงโม
ตัวเดียวเองเหรอ
บ่อแตงกวา
โอ้
เฮ้ยตกใจ
ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ตกใจ มีสองตัว
โอ
อยู่ดีๆก็โผล่มาอุ้ย
้ ดำน้ำได้เก่งมากอ่ะ
อ้าวแล้วปกติมันเป็นอยู่ในน้ำเหรอ
ใช่โอ้ย
มันหายใจ
เนี่ยเขานอนในน้ำ
ใจไม่ได้
เขานอนในน้ำนี่หายใจได้เป็นชั่วโมงเลยนะ ดำน้ำเป็นชั่วโมงเลยนะ
ดูดิ ถามขึ้นอยู่ฝั่งนู้นแต่มีคนขึ้น
โอ้ฮิปโปฮิปโป ต่อไปเราก็จะไปดู จระเข้นะครับผม
ร้อนมาก อยากอาบน้ำแล้ว
อ้าวนี่เลยโอ้โหบ่อจระเข้พอดี
ไม่เอา
<laughs>
ผู้เยอะมาก โอ้ มีไงเทจัดโอ้
ไหนนะอ๋อนี่ลูกจระเข้ เนี่ยเวลาเนี่ยตัวจระเข้ตัวประมาณเนี้ยเขากำลังจะเอาไปทำแบบพวก
เนื้อ
เนื้อที่เราแบบว่ากินจระเข้อะแล้วก็
อร่อยมาก
เอาไปทำแบบพวก หนังอ่ะเอาหนังจระเข้ไปทำกระเป๋าดูดิเพียบเลยอ่ะ
มีตกจระเข้ได้ด้วยนะ กี่ตัวเนี่ย
ได้ เยอะ
ตกจระเข้ คือให้เราตกลงไปแล้วจระเข้กินน่ะเหรอ ใช่
เยียบเลยแต่น้ำไม่ลึกนะน้ำ
น้ำ ถ้าไปดูเขาตกจระเข้ดิตรงนู้นอะตรงนู้นอะ
ไปเนี่ยดูตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเขาตกจระเข้ไปดูปะ
ดู แล้วเขาตกแล้วจระเข้ก็งับ
ไปดูนู้นกันดีกว่าปะ
บัวนั่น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 
<laughs> นี่ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จระเข้พี่ชาติดูดิ ตัวใหญ่มาก
มันอ้าปากค้างนานมากเลยอ่ะ
นี่ ดูดิจะ
พ่อเดี๋ยวของตก นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พ่อเอาขึ้นมา
ไม่ตกหรอก อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จระเข้เพียบเลย
เฮ้ยนั่นเลยอ่ะขึ้นแล้วอ่ะ
เอาเลยพี่ชาเลย โอ้ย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 อาชาอาชา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตำๆหน่อยตำๆหน่อย ตำๆหน่อยมันโดดไม่ถึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวไปขออินชอนขออินชอน อินชอน เอาแล้ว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  อุ้ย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  อุ้ย โอ้ เฮ้ย ว้าว
เด้งขึ้นมาเลย แล้วแย่งกันกินเลย กิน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 ยำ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 แสดงว่าฟันไม่คมเท่า มันจะกินช้อนนะดิ เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ป้าอะไร ห้ามจับนะ
ห้ามเอานิ้วแย่นะลูกเดี๋ยวเขากัดเอาเราไม่รู้ว่าเขากัดหรือเปล่า อืมอันนี้อะไรอ่ะแพะ
อ่านหน่อย คาปิบาร่าคาปิบาร่า
อืม
ไอ้ยิงคู่กับมันดิ
แพะแพะแพะ
ยิงหันหน้าแบบเนี้ย
อินชอนหันหน้าดิลูก
หันหลังให้แก เดินปุยมุ้ย จับเลยจับเลย
<laughs> โอ้โหอะไรเองชอนกระต่าย
อยากกลับบ้านวันเนี้ย หนูอยากตัวสีขาวอ่ะ
เหรอ
จับได้ไหมอ่ะ
ได้ลูกแต่อย่าให้น้องของเดียมือนะ
เฮ้ แกจับตัวโน้นอ่ะ
ชอน
โอ้ยตัวนี้น่ารัก
เดี๋ยวพอจับเสร็จแล้วก็ต้องไปล้างมือด้วยนะ
ตัวนี้กลัว ตามันแดงอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันกัด
เออ
ยืนน่ารักอ่ะ
โอเคไปดูตรงโซนอื่นก่อนไปลูกไป
อยากได้กระต่ายตัวนี้
นี่เราก็มาดู อูฐลูกไม่ใช่อาปาก้าอาปาก้าคนละตัว อุ้ย
เนี่ยใช่แล้วมีแครอทแล้วชาก็ให้มันได้เลย
ดูดิแบบ อือหือ
เอ๊ะกี่ช้อนล่ะ
นู่นนู่นนู่น
อ้าว
ชอน โอ้ยคอมันยาว เอาสิ <laughs> ดูปากก็เหนียวเสีย ตัวอะไรชอน
โอ้ยหมาหรือเปล่าวะ
ม้า
ไอหัวป้อง
เอาไม้ไปให้น้องเร็วมา
ม้าลายภาษาอังกฤษว่าอะไรม้าลาย
ซีบ้า
<laughs> ดูดู ไม่เอาลูก
ถ้ายืนหันมาฝั่งนี้จะได้
อืม อ่าช้อนทำไปดีทำไปดี
จะละ
<laughs>
แปรงฟันน้องนะ ย้อนดูมันแปรงดูมันไม่แปรงฟัน ฟันผุ มันไม่แปรงฟัน
เฮ้ยนี่มันโคอาล่าเอ้ยไม่ใช่ลิง
ลิงอะ ลิงอะไรอะ
แม่อ่านไปให้ ลิงมาโมเส
เดี๋ยวแบบมองแบบเดี๋ยวมองใหญ่เลยอะเอ้ยอะไรวะโอ้โห ลิงจิ๋ว นี่อะไรอ่ะ โอ้ยปลาช่อนอเมซอน โอ้โห ดูดิ
ใช่แหละ
เดี๋ยวเรามาดูดิอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ตัวอะไร
จิงโจ้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย สิงโซ่
อ๋อจิงโจ้เหรอใช่เหรอ
คูณและคูณ
เหรอแรคคูนเหรอลูกใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม เออจิงโจ้แคะแต่เมื่อกี้ตัวสีดำใช่ปะ แต่นี่จิงโจ้แคะแบบสีขาวอะ จิงโจ้แคะเผือกเหรอ ตัวอะไรอะลิงอะไรอะ
ลิงลิงเหมือนลิงชอนะ นี่ยกตีนให้เลย ยกตีนให้เลย ไปแล้วเขากงแล้วหนีแล้วอันนี้ตัวอะไร ลิง ตัวนี้รู้ป่าวว่ามันเลี้ยงได้แม่ มันเลี้ยงได้นะพ่อถ้าเราไปซื้อมามันเลี้ยงได้ สวัสดีมานี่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  นี่
ระวังพัดหล่น นี่คล้ายๆลิงที่เราไปดูอ่ะลิงกระรอกไง
ลิงกระรอก
ใช่
มันเลี้ยงง่ายไงไม่ดื้อไม่ดื้อถ้ามันชอน
เดี๋ยวคันคันคัน
ใช้ตีนเกา เย็นเลยไหมเย็นเลยไหม
เย็นเย็น
เฮ้ยหมูแคะเปลี่ยนไปหมูแคะ
ฮะ
เอ็มแล้ว นึกว่าสิงโตกับ เสือจะตัวเล็กๆมาความ
ดูดิสิงโตตัวเบลอเนี่ยจะมีตัวผู้เห็นไหมตัวผู้นอนข้างล่าง ตัวเมียนอนอยู่ข้างบน
น่ารัก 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 ยอม
มาแล้ว
มาแล้ว
ระวังน้องม้างับนิ้วนะ
มาว่ะ เจ็บจี
สวัสดี พอแล้ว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 
มัน กัดมันจิก มันจิกมือมันจิกมือ
มันกัดแรง
เอาไป เจ็บตูด
น้องอินชอนก็ ให้อาหารนกกับแม่อ้วนนะครับเมื่อย ก็เลยมานั่งเถาวัลย์ แม่ เป็นไง
มันล้มไปเจ็บตูด
เจ็บปวด นี่ พี่ชากับแม่อ้วน ตอนนี้เรากำลังให้อาหารนกแก้วมาคออยู่นะครับผม
เหมือนที่ มาเฟลเลย
ปลาคาร์ฟ น่าจะลึก
อย่าลืมกดติดตามให้น้องอาช่าน้องอินชอนด้วยนะครับ